รวยๆจริงๆสาธุสาธุ
สาธุจ้า
ครับ
แม่บอกว่าตอนเข้าเนี่ยอายุสิบเก้าปี
ว่าสิบเก้าปี
ตอนออกมาเนี่ยอายุหกสิบ
ขอจับมือหน่อยขอโชคแม่หน่อยขอโชคกับแม่หน่อย
สาธุแม่จับมาเลยแม่
ขอโชคสิบเก้ากับแม่หน่อยสิบเก้ากับ
ได้ค่ะได้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
มาให้ เอฟ ซี นะคะ
อืม
ค่ะชัดมากค่ะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เข้าได้ก็เข้าได้สิ
เขาเขาได้แม่เขาได้ครับ
จะเข้าจริงหมดเลย
ถ้าจะถ้าไม่เข้าอ่ะแม่ต้องแบบทำใจสบายๆเดินไปเหมือนเราเดินใน
เอาไปจุดธูปแม่เข้า
ใน อุโมงค์อะไรสักอย่าง
จุดธูปไป
แต่ถ้าเราคิดว่ายากมันก็ยากเข้าไปข้างในแล้วน้องครู
ครับ
ที่จริงครูต้องเข้าด้วย
แม่อายุเท่าไหร่แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าแล้ว
อายุสิบเก้า
หกเก้าเก้าหกสิบเก้า
หกสิบเก้าผมคิดว่าจะสิบเก้าปีแม่ผมตกใจหมดเลย
ถอดก็ได้
ไม่ใช่เหรอ
แม่แม่บอกเลขในใน
บอกเลขหนึ่งเก้าสิบเก้าแม่บอก
เดี๋ยวพี่นางก็จะถอดเหมือนกันนะ
แม่บอกเลขใน
แม่บอกเลขบอกเมื่อกี้ดิ
ไม่รู้
แม่บอกสิบเก้าหนึ่งเก้านะ
ว่าเราเท้าเปล่าดีกว่า
อ่าจ้ะ
ที่จริงอ่ะ
เอาไม่เอาอะไรทุ่งห้าโลกจ้ะ
ครับพี่แนง
แม่บอกเลข
เลขเยอะเลย
เห็นเลข
ครับหน้าถ้ำหน้าเลย
สิบเก้าเอง
ถ้าถ้ามองไป
แม่สิบเก้า
ตรงนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเลขแปด
เลขหนึ่งเลขแปด
หนึ่งเก้า
ครับมองเห็นหลายหลายเลขแล้วแต่ที่จะมองเห็นตรงนี้แล้วก็
ไปแล้วจ้ะ
เลขตรงนี้ก็ยังไม่ออกออกแล้วมันหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ตอนนี้เหลือหนึ่งศูนย์ห้ายังไม่ออก
หนึ่งศูนย์ห้า
ออกไปแล้ว
ครับ
แล้วนี่ตรงนี้ก็ยังขึ้น
เรืออะไรพี่เนงเรืออะไรบ้างครับ
เยอะเลขเห็นเยอะมากเลย ก็ยังเหลืออยู่อยู่หนึ่งศูนย์ห้าตรงนี้
หนึ่งศูนย์ห้ายังไม่ออก
ครับหนึ่งหรือว่าสองศูนย์ห้าก็ได้
ไม่อยากออก
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ถ้าจริง ๆ พี่นางเข้าไม่อยากออกเลย
เลขแปดตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่ง
อธิษฐาน อธิษฐานเราวันนี้
ที่ทานเอา
จ้ะ
อธิษฐานเอาจ้า
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็มาขอขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุก ๆ ท่านที่ติดตามก็คนสุรินทร์นะคะ ทางทีมงานของเราเนาะ
จ้ะ
ให้มีโชคมีลาภ
จ้ะ
ในการลอดถ้ำพญานาคครั้งนี้นะคะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อม ๆ กับน้ำอุ้มนะคะ
จ้า
ขาวไม่เข้า
คุณแม่อายุสิบเก้าปีนะครับโอ้หกสิบเก้าแม่บอกสิบเก้า
ลืมมาหกมา
แม่ลืมเอาหกมา
หกสิบเก้า
ไม่มาหรอกแม่ว่า
มันจะมาหนึ่ง
แม่จะมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
<laughs>
แม่แม่ไม่ได้เอาหกมาเด้อ
ทำใจร่มๆเข้าเรื่อยๆไม่อย่าไป
สาธุสา
แม่จะเลือกเดินเดินคนที่เท่าไหร่แม่
แม่
บ้านเลย
คนที่หนึ่งหรือคนที่สอง
เพราะว่าพี่นางต้องอยู่หลังเพื่อนอยู่แล้วเพราะเป็นคนสองทางเหมือนเมื่อกี้
เอาเอาให้แม่ ตามอาวุโสเอาแม่คนก่อน
แม่เข้าคนแรกเลยครับ
เอาแม่เข้าก่อนเลย
ทำไมคนแรก
แม่แม่เข้าคนแรกเลยแม่จะได้รางวัลที่หนึ่ง
แรกเขา
เอาเอาพี่เนยเข้าคนแรก
เดินตามหลังน้องอุ้มก็ได้มา
เอาไป
อยู่กลางอยู่กลาง
แม่อยู่อยู่หลังหลังอยู่ก่อนพี่แนพี่นางก็ได้
สวัสดีค่ะ
นิดหน่อย Channel สวัสดีจัน
สวัสดีค่ะ
จ้า
จะเข้าถ้ำเปิดโชค
ค่ะ จะมาลองดู
เดี๋ยวเรา
เปิดโชคเปิดลาภ
ค่ะ
ให้ Khon Surin TV ฝากไปด้วยเด้อ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าแต่ให้ฝากด้วย
นิดหน่อย Channel ค่ะ
จ้ะ
ตาม
จะมาลอดถ้ำเนาะเสริมดวง
จ้ะ
ยกดวงมันเกิดด้วยวันนี้ก็เลยอยากจะมาใช่
วันนี้วันเกิดของแม่หน่อย
ให้หมด หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนาะ
ผมก็เกิดเหมือนกันผมเกิดวันที่เก้า
เมียงโจ
เกิดเกิดเกิดวันเกิดวันพรุ่งนี้
จ้า
ผมเกิดวันพรุ่งนี้
โอ้ยเราแล้วนี่เราราศีเมษหมดเลยนะเนี่ย
อ่า
เอาไม่น่าล่ะ
นี่หน้าเราได้มาเจอกัน
ได้ได้มาเจอกันได้มาเป็นทีมงานเดียวกันเนุ
จ้ะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ ไป
ขนมนะ
เอาโมโมโมไปว่าเข้า
ยอมโนกรอยกี้ จะเป็นคนส่องทางให้ตามหลัง
เจรถผมอยู่ไหนวะ
ครูเปลี่ยนใจไหม
ยังไม่อยากยังไม่เข้าปูยังไม่เข้า
เด็กไป
ไปเข้าแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรัดถามเลขข้างหน้านะ
ผมว่าอยู่ในนั้น
เข้าไปต้องมีตัวเลขมาฝากด้วยเด้อ
ส่องเอานะส่องเอาเด้อ
ครับ เข้าไปต้องมีตัวเลขมาฝากด้วยเด้ออ่ะเข้าไป
คนสุดท้ายคือพี่นางเนาะ
เมื่อกี้ก็สุดท้ายเขาเหมือนกัน
สุดท้ายกันเหรอ
จ้ะก็ส่องทางให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
โอ้
นะครับ คุณผู้ชมนะครับ หลังจากเข้ารับที่ตรงนี้นะครับ หน้าปากอ่าตรงนี้มันท้ายหรือหน้าฮะ
หน้าครับ
ตรงนี้ข้างหน้าปากถ้ำเนาะ จะเข้ามาข้างข้างท้ายแล้วจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม
ทางออก
จะมาโผล่ทางออกตรงนี้นะครับ
ทางท้ายเลยเนาะ
ข้างท้ายข้างท้าย
ตรงพญานาค
ครับ หน้าพญานาคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะรอนะครับ รอ F รอคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงแว่วๆออกมาแล้ว นี่ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ได้ยินเสียงออกมาแล้ว ได้ยินเสียงออกมาแล้ว
คุณผู้ชมนะครับอ่ะตอนนี้ทางโอกนะครับ ทางโอกคือผู้ชมนาคราชนะครับ ได้ยินเสียง
มาแล้วได้ยินเสียงมาแล้วเสียงแว่วๆออกมาแล้ว
เสียงมาแล้ว
ได้ยินกันพูดตัวเลขข้างในกันด้วยนะ
เห็นตัวเลขด้วย
ได้ยินเสียงเหมือนพูดตัวเลขเหมือนอะไรข้างในด้วยนะ
เนี่ยดูปากถ้ำนะท่านจะมีเหมือนปู่ฤาษีบ้างเหมือนพญานาคเนาะดูด้านหน้าเนี่ย
เอาไม่รอกันเลยเหรอ
ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่เรา
ตรงนี้ก็จะเป็นรูเข้าไปข้างใน ไม่รู้ลึกแค่ไหนเพราะว่า เห็นแต่ข้าวบุญเข้าไปไม่ไม่เคยไอ
เสียงออกมา
เข้าไปดู
สาธุสาธุ
ตรงนี้ก็จะเป็นยากหน่อย ตรงนี้แหละ
โอ้ยมีข้างข้าวออกมาอีกแล้ว
เสียงมาแล้ว ได้ยินเสียงมาแล้วอุ้ยข้างเขามีไม้ด้วย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่แนงนะครับนำด้วยพี่แนง
ครับ
คานเรื่อยๆเอ้ย
ข้างขาวมาข้างขาวมาด้วยบินมาด้วยสองตัว
สองตัว ตามตัว
นะครับอู้พี่แนง
จึ๊บ
แมงมุดออกมา
โอ้รอบนี้จะแคบกว่าเดิมรอบเมื่อกี้เมื่อกี้จะไม่แคบกว่านี้ออกมารอบนี้จะแคบกว่าเดิม
ครับ ตามด้วยพี่แนงนะครับ ออกมาก่อนแล้ว
พี่แนง
ออกมาแล้ว
นะครับพี่แนงมาแล้วนะครับโชคดีพี่แนงเหนื่อยไหม
ครับไม่เหนื่อยครับ
รอดูว่า
ครับ
ไม่ลำบากเลยนะคะ
อันนี้
ครับผม
น้องอุ้ม Channel มาแล้วครับน้องอุ้ม Channel มาแล้วครับตอนนี้ iPhone ก็ยังอยู่มียังยังอยู่
ได้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ อ่าลูกหลาน
เราก็สามารถ
เดี๋ยวผมโทรกลับด้วยแป๊บนึง
ค่ะเรามีความสามารถที่จะได้ เลขตรงๆปังๆมาให้ เอฟ ซี นะคะ
ชัดเลย
ค่ะชัดมากค่ะ
เห็นเลขอะไร
ชัดมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นความลับ
ความลับ เมียเมียอยู่
ยังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้
ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้แคบอย่างนั้นเนาะ
ตอนนี้เลี้ยงหายคุณยาย
คานมาตลอดบ่
ไม่ค่ะก็เดินเดินได้ช่วงหนึ่งจะมาติดตรงนี้ค่ะ
คุณเออคุณ
ติดอยู่ตรงนี้นิดเดียวตรงปาก
ไหนไหนไม่รอคุณแม่เลยเหรอ
ค่ะ
คุณแม่อายุสิบเก้าปีท่านกำลังมาท่านว่าลืมเลขหกมา
แม่มาแล้วเห็นหน้าแม่แล้วเห็นหน้าแม่แล้วเนาะ แม่มาแล้ว
ไม่เป็นห่วงถาม
ยังเมียอยู่
ยังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้
ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้แคบอย่างนั้นเนาะ
ตอนนี้เลี้ยงหายคุณยาย
คานมาตลอดบ่
ไม่ค่ะก็เดินเดินได้ช่วงหนึ่งจะมาติดตรงนี้ค่ะ
คุณเออคุณ
ติดอยู่ตรงนี้นิดเดียวตรงปาก
ไหนไหนไม่รอคุณแม่เลยเหรอ
ค่ะ
คุณแม่อายุสิบเก้าปีท่านกำลังมาท่านว่าลืมเลขหกมา
แม่มาแล้วเห็นหน้าแม่แล้วเห็นหน้าแม่แล้วเนาะ แม่มาแล้ว
ไม่เป็นห่วงนะเป็นห่วงแม่คนเดียวนะเนี่ย
ครับ
แม่อายุ
แม่ปิดไหมครับ
สิบเก้าปี
แม่
ท่านฝากเลขหกไว้
คุณแม่สู้สู้คุณแม่สู้สู้
แม่สู้เด้อแม่
คุณแม่สู้สู้
แม่แม่สู้เด้อแม่หกสิบเก้าปีนะครับ
คุณแม่สู้สู้
คุณแม่อายุหกสิบเก้าปีแต่ตอน
คุณแม่ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยทุกอย่างเด้อแม่เด้อ
แม่บอกว่าตอนจะเข้าเนี่ยแม่อายุสิบเก้าปีนะ แต่ตอนออกมาหกสิบเก้า
แม่แม่ระวังไม้ข้างหน้านะแม่ไม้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 
โอ้โหแม่นะครับไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
ค่ะก็พยายาม
แม่มีความพยายาม
พยายามสูงมากเลยนะครับนี่นี่
หกสิบเก้าปีอายุหกสิบเก้าปี
แม่บอกว่าตอนเข้าเนี่ยอายุสิบเก้าปี
โอ้สิบเก้าปี
ตอนออกมาเนี่ยอายุหกสิบ เนาะ
ตอนเข้าสิบเก้าปีตอนออกมานี่หกสิบเก้าใช่ไหม
หกสิบเก้า
โอ้แม่บอกเอาแม่
เอาแม่
ค่อยๆมาครับแม่
จับจับจับมือแม่หน่อย
จับมือแม่หน่อยจับมือแม่หน่อย
มาแม่จับมือหน่อย
จับมือหน่อย
ขอจับมือหน่อยขอเอาโชคแม่หน่อยขอเอาโชคกับแม่หน่อย
สาธุแม่จับมาเลยแม่
ขอเอาโชคสิบเก้ากับแม่หน่อยสิบเก้ากับแม่หน่อยสาธุสาธุสู้สู้แม่สู้สู้
สู้สู้แม่
ขอจับมือแม่หน่อย
ยายมาสามสี่ครั้งแล้วไม่กล้าเข้า
อ่ะอ่ะให้แม่ได้ค่อยๆเดินทีนี้
เดินค่อยๆเดิน
แม่เอาท้ายลงมาทีนี้เอาท้ายลงมา ถอยถอยท้ายถอยท้าย ค่อยๆถอยแม่
ไม่เป็นไร
แม่ผมอุ้มไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรแม่ได้
เจ้าคุณเลียงจะเป็นคนที่ไหน
ค่อยๆลงนะแม่นั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค ค่อยๆทะลุมาครับโอเคอ้าวโอ้น้ำหก
สรรเสริญ
น้ำหก
โอ้
น้ำหกแล้ว
กรวดน้ำให้เลย
คนกวดน้ำแล้ว
กวดน้ำตามเลยท่านดีใจนะ
ดีใจมาก
ปูดีใจปู
ตามเลย
ปูดีใจ
หมดเลย
อ่านี่เป็นไงบ้างโอ้โห
อ่ะปิดท้ายด้วยพี่นางครับ ปิดท้ายด้วยพี่นาง
ตลอดเลย
ปิดท้ายตลอดเลย
อ่าพี่นางพี่นางทำไมเมื่อเมื่อกี้นี่ไม่ไม่เหนื่อยเลยอะตอนนี้เป็นไงบ้างวันนี้ทำไมสองรอบนะครับ
สอง
สองรอบ
สาธุ
สาธุสาธุถ้าตบมือนี่ตบได้แล้วทำไมต้องตบมือยกมือสาธุ
สาธุ
จะตบมือ
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องยกสาธุเอา
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุก
อย่าลืม
ท่านโชคดีเฮง
โชคดีเลยเฮงเด้องวดนี้ขอให้รวยทุกคนขอให้รวยทุกคน สาธุสาธุ
พี่นางนั่งตรง
นั่งรอบสองนี่
แม่ไปไหน
แม่
อ๋อไปเอารองเท้า
ให้ลูกเอามาให้
เอารองเท้าให้แม่ด้วย
ก็เหมือนเดิมค่ะรอบสอง
รอบสองเหมือนเดิมเลย
ก็ คือมันปกติอะค่ะ ตัวเองนะสำหรับตัวเอง
มันชินแล้ว
เหมือนเหมือนเลื้อยเลื้อยเข้าเหมือนเลื้อยออกมา
ค่ะเลื้อยเข้าเลื้อยออก เหมือนตัวเอง เหมือนตัวเองเข้าออกตลอด
ความฝันก็ฝันว่าได้เข้าไป ก็ฝันที่เป็นจริงได้เข้าได้เข้าจริง
มันนานแล้ว เพราะว่างวดที่แล้วนะฝันฝันว่าตัวเองน่ะเลื้อยเข้าไปในถ้ำเลื้อยเข้าไปในถ้ำแล้วทีนี้เป็นพญานาค
ๆ ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปเจอรูรูนั่นแหละ แล้วทีนี้ พอไปเจอรูตัวเองก็จะหยุด
ครับ
แล้วทีนี้พี่แนงเขาบอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ลูกเอาซวงปราบไอ้เธอเจ๊เธอเจ๊ลูกเอาซวงปราบกี่กี่ก็หลุดจอ
อืม
กี่กระโดดลงไป แต่ว่าพอมองตกลงไปปุ๊บมันก็เป็นเหมือนลมหายใจ คือเราไม่ได้ตกแต่ว่าเป็นลมจ้ะก็นี่แหละเพิ่งได้เข้าไปก็ตั้งแต่ฝันก็ยังไม่เข้าเพิ่งเข้าเหมือนกันก็ไปเห็นรู
อืม ครับ
ทีนี้รูตรงที่ว่าที่เขาเคยปิดไว้น่ะมันเปิด ก็เลยเหมือนเหมือนในฝันยายเก่งมาก
อยู่ในโทรศัพท์
ยายมาจุดธูปห้าดอก
อ่ะให้น้องอุ้ม อุ้มบอกเลขหน่อยว่าเข้าไปในถ้ำเห็นเลขอะไรฮะ
ทุกเรื่อง
นู่นเนี่ยยังมา
อ่ะเรามาดูว่าเป็นตัวเลขตัวไหน
อืม
อ่านี่กำลัง
ลุ้นด้วยกันลุ้นลุ้น
เราเราไม่รู้ว่าเลข
นาทีระทึกใจมาแล้ว
แต่ว่าเห็นแล้วเหรอตัวเลขแต่กำลังหารู้ว่า
อยู่ตรงไหน
ความมั่นใจ
แม่เห็นกับเขาไหมแม่
เห็นตัวนั้นไหน
เห็นเลขไหมแม่
ชัดจะมาเชงปกติถ้าเขาเห็นโอ้
ค่ะ ชัดมากค่ะ
โหชัดเดี๋ยว
ตรงนี้กลับค่ะ
กลับนะ
กลับค่ะ โอ้มันก็กลับ
มันกลับเหมือนกันไม่เป็นไร
ต้องกลับนะคะ
สองห้าเหรอ
ดูเอาเองค่ะ
ผมเห็นสองห้านะนี่
ต้องกลับเอารูใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมเห็นสองห้าแหละต้อง
ถ้ากลับเป็นไง
ต้องคนถ่ายก่อนว่าเห็นอะไร
เห็นอะไรคนไทยเห็นอะไร
ของอุ้มเหรออุ้มเห็นเป็นสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เจ็ด
ทำไมเห็นสามศูนย์เจ็ด
ไม่รู้สิดูนี่ก็ศูนย์เห็นไหม
อืม
อันนี้
ก็ศูนย์
อืม
สามศูนย์เจ็ด
อันนี้ก็สามอันนี้เจ็ดเห็นปะเนี่ย
แล้วสองห้าตัวไหน
สองห้าก็กลับอย่างนี้ก็ได้สองห้าเนี่ย
โอ้ถ้ากลับนี้ได้สองห้าถ้ากลับอย่างหนึ่งก็ได้สามศูนย์เจ็ด
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วก็ไปก็เขียนไปเลยเอาไป
เขียนเลยไหนๆก็ไหนๆ
ไหนๆแล้วอ่ะเผื่อเลขในถ้ำนะไม่ใช่ว่าเข้าไปดูได้ง่ายนะโอ้โห
กว่าจะได้
เอ้ยในปากกา
คุณแม่คุณแม่เห็นนะกับเขาไหมคุณแม่
เข้ามายังไม่ค่อยได้ถามเลขในถ้ำเลยนะ
ยังเลยโอ้ยปากกาใครมีปากกาบ้าง
มาเอาแต่เลขข้างนอกถ้
เพิ่งเข้า
งวดนี้ได้แล้วเลขในถ้ำงวดนี้
ถ้ำเลยจริงๆ
ำมันเย็น
เย็นเนาะเข้าไปแบบ
สบาย
เย็น
คือเรานั่งนั่ง
ครึ่งวันอะ
เราเรานั่งใช่ไหมคะ คือฝั่งเราเราเห็น
นั่งสมาธิข้างใน
ใช่
มันเย็น
มันเป็นเตียงเหมือนเหมือนเตียงเหมือนเหมือนที่ที่นอนเหมือนเตียงนอนเนาะอยู่อีกฝั่งนี้ อีกฝั่งนี้เหมือนประตูทางเข้าอุ้ยที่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 เราเห็นมีตัวเลขนะคะ ที่เราถ่ายกับพี่แนงเนาะ
อืม
เนาะมันมีเป็นตัวเลขแล้วมันไปจะขึ้นเงาเหมือนเหมือนสะเก็ดเพชรยิบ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 
ตรงนั้นเลยบ่
ใช่นิวทั้งคุมทรัพย์พญานาคแล้วก็น้องอุ้ม Channel แล้วก็นิดหน่อย Channel แล้วก็พี่มณีเนาะเดี๋ยวเราจะได้ดูคลิปนี้
เอาเอาไปที่ใส่แว่นด้วยเดี๋ยวเข้าไป
ใช่ค่ะ
เอาใส่ไปดูตัวเลขโดยเฉพาะเลยโอ้ย
เพื่อสิ่งนี้ค่ะ
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะผมว่าไม่เข้าไปใส่ไปมองนี่โอ้ใส่แว่นดูตัวเลขนะแว่นตัวนี้นะครับเทตอนนี้ราคาอยู่ที่สองอยู่ที่ห้าพันแต่ถ้าตัวเลขออกถูกอยู่ที่ห้าแสนนะครับอยู่ที่เลขจะถูกหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
มีคนประมูลแว่นแล้วนะนี่
ประมูลแว่นนะครับนี่เพราะว่า
โอ้อย่าเลย
ถ้าเลขสามตัวนี่ แว่นตัวนี้จะกลายเป็นห้าหมื่นทันที ตอนนี้อยู่ราคาประมาณพันสองพัน
ไอ้สององค์หนักไอ้องค์สององค์เอ้ย
วันที่สิบหกวันที่สิบหก
ก็สิบหกพอ
สิถึงแล้วเด้อนี่เด้อสิถึงแล้ว อีกไปจักมือ
แต่อย่าลืมอย่าลืมแม่บอกดีเด้อแม่บอกอายุแม่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
สิบเก้า
แม่สิบเก้า
ออกมาเป็น
ออกมาหกสิบเก้า
อืม
เข้าไปอายุสิบเก้าออกเป็นหกสิบเก้า
อันนี้เป็น
อ่า เขียนเลยครับ แม่พูดเป็นในๆเนาะแม่หกสิบเก้านะเข้าถ้ำเป็นคนแรกที่เข้าถ้ำนะจำไม่เลยครับ เป็นคนแรกที่เข้าถ้ำอายุมากที่สุด
ไม่เคยเข้า
เนอะ
แม่ยายมากี่ครั้งไม่เคยเข้า
ไม่เคยเข้า
ครับแล้วแม่ตัวเองก็มาก็ไม่เคยเข้า จนแกเสียแล้วก็ยังไม่
ไม่ได้เข้าเลย
มาครั้งนี้เจอลูกเจอลูกยุ
เลย
ลูกยุ
ถ้ำพอซื้อเลยพอซื้อเลขยาย
พ่อยายอายุหกสิบเก้า
แล้วก็แล้วก็
สามศูนย์เจ็ด
สามเออห้าสอง
แล้วก็อะไรเนี่ยสามตัวมันสามตัวนะ
สามตัว
แต่ว่ามันสองห้าตรงเนี้ย
อ่ะสองห้าก่อนอ่ะเลยสองห้านี่แหละแล้วก็อย่าลืมเลขแม่ด้วยเขียนไว้ด้วย
ค่ะ
อ่าเลข คนแรกอายุหกสิบเก้านะครับ เข้าถ้ำอ่าแล้วก็อายุ
แล้วก็จุดธูปของขมาแล้วก็อายุแม่ก็หกสิบเก้า
สองตัวก็หนึ่งเก้าด้วย อ่า อืมหกสิบเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าด้วยแม่บอกว่าหนึ่งเก้าวงเล็บหนึ่งเก้าด้วยผมพูดไหนๆเนาะเมื่อกี้นี่นะอ่า ครบอ่ะขอสองก่อน จัดไปอ่ะคุณผู้ชมครับ
เลขซองวันนี้นะคะ
เลขวันนี้เลข
สาธุสาธุแม่
ซองหลักแสน
อายุเยอะที่สุดที่เข้าถ้ำนี้
จากถ้ำนะครับ
ใช่ไหมแม่
ท้ายเป็นเก้า
โอ้คนแรกนะครับแม่
คนแรกอายุเยอะที่สุด
อายุเยอะที่สุด
ที่ได้เข้าถ้
อ่ะแม่มามาทางนี้หน่อยแม่แม่จำ
ำแม่มองเห็นอะไรไหมเนี่ยข้างใน
เลขไหมข้างในเนี่ยไม่ชอบ
มองเห็น
มองเห็นมองเห็นเลขอะไรอยู่ในถ้ำแม่
แม่มองเห็นตัวไหน
เห็นศูนย์ห้า
มองเห็นศูนย์ห้า
จ้ะ
ยะศูนย์ห้า
มองเห็น
ไหน
เลขศูนย์
แม่ฝันเห็นพระด้วยบ่
แม่มองเห็นเลขศูนย์เลขห้า
เห็นพระสามองค์
จ้ะ
ฝันที่ไหนแม่เห็นพระ
ปัจจุบันมันให้รู้จักคนหนึ่งแต่ไม่ได้ไปใกล้นะไปจะไปตักบาตรมึงไปตักที่ไหนไปตักในตักซ้ำลืมโอ้ยตื่นก่อน
โอ้แสดงว่าแม่ได้มาวันนี้แสดงพระให้มา
จ้ะ
ให้มาเข้าถ้ำ
จ้ะ
ได้สะดวกเคราะห์โอ้โชคดีมากเลย
จ้ะ
แม่แม่บอกว่าที่เลขอะไรแม่บอกว่าสิบเก้าเนาะแต่ว่าแม่เข้ามาแล้วจะเป็นหกสิบเก้า
หกหกสิบเก้า
อายุแม่นะ
จ้ะ
แต่แม่
หกสิบเก้า
แต่แม่บอกที่แรกแม่บอกสิบเก้าใช่ไหมเป็นบอกเลข
หกสิบเก้านั่นแหละ
อ๋อ
เออแล้วแต่หัวหน้าเจ้านาย
เอ้ยแม่เราลูกหลานเอาแม่ชอบตัวไหนเนี่ยชอบที่สุด
แม่บอกว่าไม่ชอบศูนย์อะไรนะ
ศูนย์ห้าแม่เขียนไว้หน่อย
ศูนย์ห้า
แม่เขียนหนังสือได้ไหม
เขียนอะไรเล็กๆ
นี่แม่เขียนได้ด้วย
โอ้ยแม่
ดูแม่เขียนหนังสือสวยด้วยนะนี่
มือมืออาจจะสั่นนิดหนึ่งนิดหนึ่งศูนย์ห้า
ศูนย์เขียนเลขห้าก่อนเขียนเลข
เลขห้าก่อนด้วยเฮ้ยเขียนเลข
ห้าก่อน เขียนเลขห้าก่อนก็มาเขียนเลขศูนย์
แล้วเห็นอย่างเงี้ย
โอ้เห็นอย่างนี้
จ้ะ
โอ้เห็นห้าก่อนแล้วเห็นศูนย์ทีหลัง
ศูนย์ศูนย์เห็นเห็นก่อนแล้วห้าทีหลัง
อ๋อก็เลย
เขียน
เขียนตามที่เห็น
เขียนอย่างนี้เลย
จ้ะ
จ้ะสาธุคุณแม่
จ้ะ
นี่นะเลขคุณแม่นะเลขเข้าไปในถ้ำเลขถ้ำเลขถ้ำผาตัน
เอาแม่
จ้ะ
แม่สัมภาษณ์หน่อยว่าแม่เข้าไปยังไงบ้างเข้าทำเมื่อกี้นี้เป็นไงความรู้สึกแม่
ความดีใจ
ดีใจที่ได้เข้า
ไปเข้าอยู่เย็น
อยู่เย็นเป็นสุข
จ้ะอยู่เย็น
ทำเป็นยังไงแม่ข้างในเหนื่อยไหมอะไรยังไงไหม
ก็ก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
จ้ะก็คานมา
คานมา
ตั้งแต่ทางแรกเนี่ยว่าจะเข้าไม่ได้พอคิดถึงพุทโธพุทโธก็เลยได้เลย
อ๋อพุทโธธรรมโมสังโฆก็เลยได้เลย
จ้ะพุทโธพุทโธก็เลยคานมาได้เลย
อายุหก
ทางนี้ว่าจะไม่เข้าไม่ได้นะเข้าได้
เข้าได้เฉย
เฉยเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย
จ้ะ
โอ้โหหกสิบเก้าปีแม่เป็นคนแรกนะที่เขาทำที่นี่
จ้ะ
อายุมากที่สุด
จ้ะ
และเป็นคนที่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
อยากเข้าอย่างเดียว
จะเข้าอย่างเดียว
ลูกหลานไม่ให้เข้าแม่ก็ยังดื้อเข้า โอ้โห
เอาแม่ถือไว้หน่อยนิดหนึ่งเออ
แม่ถือเนาะ
นี่แหละเรียกแม่
ยังไม่เคยตั้งใจมี
แคปเลยแคปเลย
แคปหน้าจอไปเลยเนาะ
ครับ สาธุ
สาธุสาธุนี่เลขเลขอายุแม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะอายุแม่แล้วก็แม่บอก
จ้ะ
แม่บอกว่าหนึ่งเก้าแม่บอกว่าที่แรกแม่บอกว่าอายุสิบเก้าปี แม่พูดผิดไม่ใช่เลขหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่ะเลขในเลขในเลขในถ้ำด้วยนะครับ
จ้ะ
จ้ะ
อ่าสามศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็มีสองห้าด้วย แล้วก็เลขแม่นะครับเนี่ย
จ้ะ
เลขแม่ศูนย์ห้าเห็นในถ้ำนะ
จ้ะ
อ่ะเป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
สาธุสาธุ
สาธุคุณแม่สาธุขอให้ออกเด้อรวยรวยจริงๆสาธุสาธุ
สาธุจ้า
สาธุสาธุ
กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ